ว่าอยู่ตรงไหนอะ
อืมลิ้นชักข้างล่างอะ
คุณเอามือบังอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไร
อ๋อ
โอ๊ะ
ให้ฉัน ให้ฉันดูคุณหน่อยค่ะคุณเป็นยังไงบ้างอะนี่คุณ
อ๋อ
ทำไมถึงทำตัวเองเจ็บทั้งวันแบบนี้นะ
มีครั้งไหนบ้างที่ไม่ใช่เพราะคุณเนี่ย
เอาละไปนั่งทางนั้นค่ะ
คุณอย่าเอาแต่พูดว่าตรงนั้นได้ไหมผมมองไม่เห็นว่าคุณชี้นิ้วไปทางไหน
<laughs> ได้ได้เอาละเอาละมามามาทางนี้ทางนี้มาเลย <laughs> นั่ง ตรงนี้นะคะนั่งเลยค่ะ
คุณกำลัง
โอ้ คิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะถึกขนาดนี้ เพราะงั้นคุณไม่ได้กำลังเจ็บอยู่อดทนอยู่แต่ว่าเดิมทีคุณรู้สึกไม่ได้ถึงความเจ็บปวด เพราะอย่างนี้คุณก็เลยคิดว่าจะสามารถอดทนที่คุณจากไปแบบนั้นเหมือนกัน คำถามของคุณฉันตอบแล้วงั้นคุณล่ะ
ขอโทษนะครับ
คุณ ว่าอะไรนะ
ไม่ได้ยินก็ช่างเถอะ
ฉันได้ยินแล้วคุณขอโทษอะไร
ก็ ไปโดยไม่ลา ก็ ช่างเถอะ
ให้อภัยคุณแล้ว ดูสิว่าฉันง้อคุณแค่ไหนเรียนรู้ไว้บ้างนะโอ้ฉันขอโทษขอโทษค่ะ
ครั้งนี้ทำไมไม่ใช้ว่านหางจระเข้ล่ะ
คุณก็อย่านึกถึง
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。